สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งแตงค่ะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเป็นแตงอีหยังเนาะค่ะ อันนี้เพื่อนเอามาให้เนาะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนอร์เซอรี่ค่ะพี่น้อง เนอร์เซอรี่ แบบพวกเพาะต้นกล้าจั่งซี้แหมค่ะ เฮ็ดต้นกล้า ต้นกล้าขาย ส่งตามร้านจั่งซี้ค่ะ ตามร้านขายต้นไม้ดอกไม้ นี่ พอดีเพิ่นเอามาฝากค่ะ เอามาฝากสองแผงค่ะ แผงหนึ่งก็สิมีอยู่หกต้น ส่วนที่เหลือบุ๋มก็ไปปลูกนำมุมนั่นมุมนี่ค่ะ มันเหลือเนาะ บุ๋มบ่มีพื้นที่ปลูก บุ๋มก็เลยเอามาปลูกข้างพริกนี่ค่ะ ข้างพริก พริกขี้หนู เกิดดอกแล้วเด้ค่ะ บักพริกในกระบะ ในไอ้กระบะว่าซั่น ขออภัยค่ะ อันอิหยังก่อนล่ะนี่ ล้อยางค่ะ <laughs> สมอง บักแตงกำลังงามค่ะ เบิ่งว่าจะเป็นบักแตงอีหยัง บุ๋มก็จำบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีสองแผง มันสิมีสองแผงน่ะ มันจะมีอยู่คนละสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าใบแบบนี้มันจะคือบักแตงอีหยัง สิใหญ่ให้บุ๋มได้กินบ่ บุ๋มปลูกบักแตงบุ๋มบ่ค่อยได้กินค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบเชื้อรา เชื้อราค่ะ เป็นคล้ายๆ เชื้อราน้ำค้างนี่แหมค่ะ จะอยู่ใต้ใบเป็นรา บุ๋มก็เลยบ่ค่อยอยากปลูกปานใด อันนี้เพิ่นเอามาให้ปลูกแล้วบุ๋มสิถิ่ม มันก็บ่คือเนาะค่ะ เพราะว่าบุ๋มบอกแล้วว่าบุ๋มบ่มีพื้นที่ปลูก เพิ่นเลยว่าเอาไว้เลย เอาไว้เลยว่าซั่น ก็เลยได้เอามาปลูกแซมกันกับบักพริกนี่ ก็สิบ่ได้เฮ็ดค้างขึ้นให้เขาสูงๆ แบบนี้บ่ค่ะ มันก็สิบ่งามบักพริกบุ๋มซะบ่นี่ พริกกำลังงาม กำลังออกดอกมาค่ะ แตง สังเกตดินเบิ่งก่อน ดินแบบนี้คือดินนุ่มๆ ดินนุ่มค่ะ แปลงนี้บุ๋มเคยปลูกสลัดมาแล้วเด้อค่ะนี่ แปลงในไอ้นี่ ในล้อรถ อันนี้ปลูกสลัดงามๆ ก็ได้ผสมดินใหม่ค่ะ ผสมดินใหม่ก็กะว่าสิลองปลูกบักพริกเบิ่งในล้อยางนี่ ก็งามมา บัดนี้ก็ได้เอาบักแตง <laughs> เอาบักแตงมาเบียดกัน เอาไว้จั่งซี้ล่ะเนาะ เฮ็ดค้างขึ้นให้เขามาจั่งซี้เนาะ เป็นร่ม เป็นร่มให้บักพริก ก็สิงามบักพริกอีกล่ะ ส่วนล้อนี่ค่ะ ล้อนี่ก็จะแม่นยี่หร่าค่ะพี่น้อง กะเพราควาย ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ เอิ้นยี่หร่า เอิ้นกะเพราควาย แต่ก่อนนี่บุ๋มปลูกเป็นยี่หร่าค่ะ ปลูกหลายๆ ต้นกล้ามันหลาย บุ๋มก็เลยเอามาปลูกในนี่ บุ๋มถอนผักชีลาวออก ถอนผักชีลาวออก เพราะมันตาย เพลี้ยมันหลายโพด ก็เลยถอนออก เอาบักพริกมาปลูกบัดนี้ เป็นพริกกะเหรี่ยง บักพริกก็งามๆ ว่าสิได้บ่ได้เอาอันนี้ออกบ่ค่ะนี่ เอาออกจักสามสี่ต้นเนาะ เอาไว้แต่รอบนอกก็พอแล้ว เดี๋ยวหาแนวมาขุดออกไปปลูกทางอื่น พื้นที่บุ๋มก็เต็มหมดแล้วค่ะ นี่ กำลังงาม กำลังออกมา แม่นอันนี้กินค่ะ แม่นเป็ดกิน นี่เห็นบ่ ฮอยเป็ดกิน เป็ดมาเด็ดใบให้ แต่ก็แตกมาใหม่เด้อค่ะ แตกมาใหม่ก็สิบ่งามดอก เพราะว่ามันเป็นรอยเนาะ เป็นรอยเป็นแผล ก็สิเป็นงอกๆ แงกๆ แบบนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าโดนแผล บ่ว่าจะโดนอิหยังก็ตามซ่าง พวกใบ พวกต้น ต้นไม้อิหยัง ถ้าเป็นแผลแบบนี้ ถึงเขาใหญ่ขึ้นมา เขาก็จะมีรอยแผลเป็นคือคนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นรอยแผลเป็น ก็คือใบยอดพืชยอดหยังที่โดนเพลี้ยโดนแมลงกัดกิน หรือว่าดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบจั่งซี้ ก็สิเป็นหยิกเป็นงอไป เนี่ยแบบ ถ้าเป็นแบบนี้เชื้อโรคเข้าหาง่ายค่ะ เป็นไวรัสไวหยังเข้าไป ต้นพริกกำลังงาม เดี๋ยวจะมาขุดอันนี้ออกค่ะ ต้นพริกมันจะได้ใหญ่ๆ ขึ้นเนาะ เดี๋ยวขุดอันนี้ไปปลูกทางอื่น ขุดออกจักสามสี่ต้นพอ มันงำกัน เหมือนกันกับบักแตงกับบักพริกนี่แหละ เบียดกันอยู่เอาค่ะ เบียดๆ กันอยู่ แบ่งกันอยู่ พุ้นทางพุ้น พื้นที่บ่มีก็สิได้ปลูกใส่ในกระถางไป ปลูกลงดินโดยตรงมันบ่งามค่ะ เพราะว่าดินบ้านบุ๋มมันเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายบ่แม่นดินทรายนาบ้านเฮาเด้ค่ะ ดินทรายทะเลค่ะ ดินทรายทะเล คลิปนี้บุ๋มก็มาสั้นๆ ค่ะ บุ๋มบ่ได้มาโดน บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่ง เบิ่งว่าบักแตงปีนี้บุ๋มสิได้กินบ่ บุ๋มปลูกบักแตงบุ๋มบ่ค่อยได้กินเด้อค่ะพี่น้อง เคยปลูกอยู่ค่ะ 3-4 ปีคืนหลังนะ บักแตง 2-3 ปีหรือ 2-3 ปีคืนหลังนะ เคยปลูกอยู่ค่ะ ปลูกบ่หลายต้น ปลูกสองต้นสามต้นนี่ ปลูกได้กินรอบเดียว หน่วยงอกๆ แงกๆ หน่วยขอดๆ หน่วยบ่งามจั่งซี้แหมค่ะ มักเป็นเพลี้ย บัดนี้ก็เลยลองเอาปลูกเบิ่งนี่ หมู่เอามาให้ เพิ่นเอามาให้ก็ต้องปลูกเนาะ พุ้นละเสียงเป็ด คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ